เมอร์ซี่ตายครับตายครับข้างหลังตายหมดแล้ว
ไอ้น่าจะตายแล้วผม
ลิง เข้าต้องช่วยลิงเข้าต้องช่วย
เมอร์ซี่ตายแล้วเมอร์ซี่ตายแล้ว
บูเลือดมาเก้า
ผมจะตายผมจะตาย
ริปเปอร์ตายแล้วเมอร์ซี่ริปเปอร์ตายหมดแล้วเอาละครับผมนะถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น
บูเลือดบูเลือดมาดูนี่บู
Ophtus Falcon เลยนะครับผมใช้มานานกว่าแสนล้านปีแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ 33 กันไปเลยทีเดียวนะครับดีไซน์สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียมทนทานนาน 10 ปีประกอบด้วยช่างฝีมือดีไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเล่นเกมท่องเที่ยวทำงานหรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุกลุยเลย Ophtus Falcon คำเตือนแว่น Ophtus ซีรีส์ใหม่บางรุ่นไม่มีของแล้วนะครับแต่รุ่น Falcon สุดเฟี้ยวที่ใช้อยู่ยังมีของพร้อมส่งแอบกระซิบบอกเลยนะครับว่าเหลือไม่เยอะแล้วรีบไปสั่งก่อนจะอดใส่นะครับดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม
Welcome to Hollywood
ริปเปอร์เก่ง76แล้วก็ไอตัวนั้นน่ะที่อยู่ข้างๆริปเปอร์
ลองเล่น Cyberpunk ได้เลย ลอง Cyberpunk ดู
เจ้า
2077
พอมาใช้จริงอ่ะไอ้ skill เนี้ย ยิงโคตรยากเลยอ่ะให้โดนอ่ะ
เฮ้ยมันติดทำไมมันติดกำแพงวะตัวนี้
ยิงยากสัสๆเลยอ่ะ
เกาะมันเกาะกำแพงได้เหรอ
ครับอ้าว
อ่ะไปลุย
ไม่เกาะครับไม่เกาะ
Let's go boy เฮ้ยมันมีตัวท็อปจอนนะ
จะยืนได้บนเอ้ยลองแถบลองแถบลองแถบ
ข้างล่างมีตัวหนึ่งอะ ถอยไปแล้ว
ตามมาบอส
ป้อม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 
ไม่ต้อง
แตกไปแล้ว
มันไปรับลึกมันไปรับลึกครับ
ฟาร่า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 
มีลิงนะมีลิงด้วย มีลิงกับฟาร่าด้วยวะ
ไปไปเข้าเลย
เมอร์ซี่ตายครับตายครับข้างหลังตายหมดแล้ว
ไอ้น่าจะตายแล้วอ่ะ
ยิง ยิงลงแล้ว
เหลือฟาร่าเหลือฟาร่า
สุดแล้ว
ฟาร่าตาย
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเอาลิงหน่อยลุมลิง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 
มาเลยมาเลยเหลือลิงตัวเดียว เฮ้ยนี่มัน warp มาที่เพื่อน
ลิงลิงลิงตาย
มารับมาที่เพื่อนขัดกูดาวมัน
บอสจะตายอ่ะ
ตาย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 
ไอ้ที่ขวามันเป็นระเบิดอ๋อมัน
มันจะชุบป่ะ ให้มันชุบ
เอารถก่อน
ท่าชาร์จ เฮ้ยอะไรอ่ะอีนี่
ฟาร่าฟาร่าฟาร่า
ฟาร่าฟาร่า
ข้ามฟากมาเลย
บนหลังคาบ้านฝั่งขวาตัวหนึ่ง
ไอ้อยู่เลือดได้ปะ แบบ
มันปิงไงอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
ได้อันเอากลางนะ
เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนเอาไอ้ริปเปอร์นี่ริปเปอร์ขวามือลุมนี้ขวามือไอ้ยี่แต่ลิงเข้า
ลิงเข้าผมลิงเข้าผมเข้าผม
ลิงเข้าต้องช่วย ลิงเข้าต้องช่วยลิงเข้าต้องช่วย
เมอร์ซี่ตายแล้วเมอร์ซี่ตายแล้ว
บูเลือดมาเก้า
ผมจะตายผมจะตาย
ริปเปอร์ตายแล้วเมอร์ซี่ริปเปอร์ตายหมดแล้ว
บูเลือดบูเลือดมาดูนี่บูเลือด
ผมเลยโถมเลยโถม เลย
กูช่วยได้เลยหมดแล้วช่วยได้หมดแล้ว
ลิงจะตายลิงจะตาย
ตายตายตายข้างหลังหมดแล้ว
โอ้ยล่างอี
ตัวเดียวตาย
โอ้ จะแตกจะแตก
ถอยมาถอยมา
มา
ใจเย็น
ทางไหนวะ อ๋อ
เสียงมาทางซ้ายเนี่ย เสียงใครวะอ๋อเพื่อนเราอยู่ข้างบนเนอะ
แอมดู
เฮ้ยใครอะ
ลิงเหมือนเดิมลิงครึ่งหลอดละ
ของไอแฮม
เดี๋ยวรอมันโดดมาเดี๋ยวผมผลักออกให้
เฮ้ยฟาร่าเข้าหัวไปแล้ว
อุ้ย
เอาไปข้างบน
ฟาร่าเข้ากลางหัวไปแล้ว
เดี๋ยวสวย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 
ไป
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มี อยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ผมเปิดตีแล้ว
ลิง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 
เฮ้ยแผงหลังตายหมดแล้วครับแผงหลังตายหมดแล้ว
ได้เลยเปิดตีแล้ว
กูยิงไม่ได้ใครไม่รู้
อาบาเรียไปแล้ว
ไอ้ฟุกกูยิงไม่ได้กูยิงแล้วกูยิงเล่นต่อเลยไอ้ฟุกเล่นต่อ
รีบไปเลยไปเลยมา
ผมเดินมารับ เดิน
ตายแล้ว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 
มารับแล้ว
กูมีดาบอะรอบหน้ากูจะบวกแบบดาบอะ มีบูทมีอะไรปะ
เดี๋ยวกวนตีเอาชัวร์ป่ะล่ะให้กวนตีช่วยป่ะล่ะ
โอเคโอเคได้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 เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
พอแล้วบอก
ได้ถ้ามันออกมาไฟนี่ไง
รอจังหวะหนึ่งก็ได้พี่
รอรถก่อน
รอรถ
เล่นรถไปก่อน
ก่อนก็ได้
ออกซ้ายมาเยอะออกซ้ายมาเยอะ
เมอร์ซี่อยู่ขวาเมอร์ซี่อยู่ขวากับริปเปอร์
มีตัวเดียวขวาตัวเดียวขวาหลุด
โอเคโอเคครับโอเคโอเค
ลุงขวาลุงขวาบ้าง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วตามมาอยู่ตามมาอยู่เหมือนที่เจ็บ
ลุมอยู่กลางสี่อยู่กลางสี่อยู่กลางสี่
ขวาตัวเดียวเมอร์ซี่พูดก่อนเลยพี่
ตายครับตายแล้วตายแล้วอยู่ได้เลย
ไปพวก ไป
ลิงลิง
ลิงเอาให้ตายหลุดลิง
เฮ้ยลิงมันอันติเฮ้ยแพ้ไว้อันติให้กูหน่อยกูตัดแผงหลัง
ลิงตีแล้วลิงตี มันมั่วมันมั่วลิงมันมั่วลิงมันมั่วลิงมันมั่ว
ไปกวนตีแล้ว ลิงกันตายหาแล้วเดี๋ยวกูเล่นเอง ตายหาไปแล้วนี่
ลิงโดดไปข้างหลังลิงโดดไปข้างหลัง
นี่อันติมาทำอะไรได้เนาะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตรงนี้หมดแล้วครับตรงนี้หมดแล้ว
ลิงไปแล้วลิงไปแล้ว
อันติพี่คลิกขวาได้รัวๆพี่
อ๋อ ลืมโอเค
ไม่รวมไม่รวมฟุกไม่รวม
เมอร์ซี่ตายแล้วครับเมอร์ซี่ตายแล้ว
ไม่รัว รัวนิดนึง
ผมไม่ได้ขึ้นไปนะ ข้างบนลงมาลงมาลงมา
บอสไม่มีคนตามมาแล้ว
พี่ทำ
อยู่หน่อยครับ เฮ้ยอยู่หน่อย โอเคครับ
ริปเปอร์ขวาริปเปอร์ขวาริปเปอร์ขวา
เฮ้ยมัน ulti มัน ulti ดันมัน
ตาย
ulti ดัน
ตายเอาเยี่ยตายเอาเยี่ยได้ก่อนดิไอ้เยี่ยตัวเดียวเนี่ยไอ้ก้าวมึงได้ยิงไปเลย โอ้โหไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยโซนแตกโซนแตก วิ่งแตกกันหมดเลย support ยืนอยู่ที่ไม่
เฮียกูหลงไอ้สัตว์เอ้ย
ซัพพอร์ตยืนไล่ตามไม่ได้ตามใครไม่ได้เลย พี่เอารถก่อนพี่เอารถก่อน
มามือสิ
ตามมาแล้ว
อันติอันติ
โลริปเปอร์โลริปเปอร์โล
ตายตายตายซับตายซับตาย
ไอ้โบ้เจ็บแล้วไปไล่เอาให้ตก
ดันให้อยู่
ไล่
ไล่มันเข้าเลยไล่มันเข้าไปเลยพี่ไล่มันเข้าไปเลย
ตายตายตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ปิด
ดม
ตายตาย
สวยโอ้เลือดเราเป็นน้ำ
จีจีแล้ว
อีจี
เย้
เฮ้
ไหล
ย
ไอ้ไก่ไปแล้วก็
ไหล
เข้มถึงใจ
เกมถึงใจสไตล์แวกัน
ไอ้ไก่ไปแล้วทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนะ
18-0
เยโด
ไหลๆมีคนช่วย damage
ตอนนี้กูรู้แล้วว่าปัญหาอยู่ที่ไหนอะตอนนี้กูรู้แล้ว ที่เราแพ้เยอะๆอะไรเงี้ย เฮ้ย
ไม่มีอะไรครับแค่ไปล้วงหลัง
ไม่มีอะไรเลยแค่ยิงตัวกากๆไป2ตัวแล้วก็มา last shot
ไม่ใช่ครับเรียกว่าล้วง
อันนี้ last shot
snowball
ธรรมดาธรรมดา
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/ naklas Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง 3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน